สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับ พฤษภาคม วันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 17:45 ถึง 46 นาทีโดยประมาณนะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับ ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกเป็นประจำนะครับ เล่นลูกกลิ้งท่ายืนจะเล่นยากกว่าท่าคุกเข่านะครับ ฉะนั้นแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาท่านเล่นลูกกลิ้งท่ายืนเนี่ยครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งเรื่องของข้อมือต้องแข็งนะครับ ข้อมือทั้งสองข้างต้องแข็งนะครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องต้องแข็งแรงก่อนที่ท่านจะมาเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านหุ่นเพียวๆอยู่แล้ว หุ่นไม่ค่อยอ้วนไม่ค่อยท้วมนะครับ ท่านก็อาจจะเล่นได้ แต่ถ้าท่านเล่นนี่ท่านจะรู้สึกที่เจ็บหน้าท้องมากนะครับ ถ้าเล่นใหม่ๆนะครับ ฉะนั้นช่วงแรกๆ ถ้าท่านเจ็บหน้าท้องมากๆปุ๊บท่านอย่าเพิ่งท้อนะครับ ให้ท่านเล่นไปเรื่อยๆ เล่นเท่าที่เราทำได้ <coughs> ขออภัยครับทำได้กี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ 2-3 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง ก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำไปนะครับทำเท่าที่เราทำได้อย่าฝืนกำลังตัวเองนะครับ ถ้าฝืนนะครับ มันจะได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้ออาจจะฉีกได้นะครับ พอมันฉีกปุ๊บเนี่ยมันจะอักเสบนะครับ ฉะนั้นปุ๊บเรารู้ว่ามันเจ็บมากปุ๊บเราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับอย่าไปต้องแบบเอาซะจนแบบเนื้อฉีกเนื้ออักเสบขนาดนั้นนะครับอ่ะผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ยกละ10 ครั้งนะครับ ยกหนึ่งเนี่ย10 ครั้งนะครับท่ายืนนะครับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ทำเท่าที่เราเหนื่อยทำเท่าที่เราทำได้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยากจะมาอธิบาย ให้ฟังอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เล่นลูกกลิ้งนะครับ บางคนบอกว่า จะทำวิธีไหนถึงจะเล่นให้ได้ลงสุดนะครับ ผมขอบอกเลยว่า ถ้าท่านจะให้ท่าสวยลงสุดๆสวยๆนะครับยากครับบอกเลยว่าเล่นยากครับแต่ถ้าเกิดคนที่ทำได้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงนะครับกล้ามแขนแข็งแรงนะครับสัดส่วนแข็งแรงนะครับแล้วจะทำได้สวยจะลงได้เองนะครับฉะนั้นปุ๊บไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืนกำลังตัวเองทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำแล้วก็พอเราผลักออกไปทิ้งตัวลงไปก็เกร็งไว้เลยนะครับเกร็งไว้เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงแล้วปุ๊บเราทำได้แน่นอนครับวันนี้เราไปได้ที่ห้องผมมันจะมีเป็นล็อกกระเบื้องนะครับวันนี้เราไปได้แค่3ล็อก4ล็อก แล้วแต่ความสูงของบุคคลนั้นๆนะครับสมมติว่าบุคคลคนนั้นสูงทั้งหมด6ล็อกนะครับ แต่วันนี้ทำได้แค่3ล็อกวันหน้าก็อาจจะไปทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะไปได้ถึง6ล็อกนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าสวยๆผมจะอธิบายให้ฟังผมก็ไม่เก่งนะครับแต่ทำได้นะครับลงให้ไปสุดๆนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับลงจน หน้าอกเราเนี่ยจุพื้นจุก็คือตุก็คือเนี่ย ไอชิดกับพื้นหน้าอกเราเนี่ยครับ นะครับหน้าอกเราเนี่ยชิดกับพื้นเลยภาษาอีสานว่าตุจุนะครับนะครับ เท้าชิดเท้าห่างแล้วแต่นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ จริงๆแล้วจับในการจับให้จับเอามือ5นิ้วจับอย่างนี้นะครับจับลงไปอย่างนี้อันนี้ในส่วนตัวผมนะครับบอกก่อนนะครับถ้าเราจับแบบนี้ปุ๊บเอานิ้วคาบเข้าไปปุ๊บมันจะปวด นิ้วมือ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีที่ลงให้สุดท่านไม่ต้องรีบนะครับถ้าท่านทำรีบปุ๊บท่านจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับหรือว่าลูกกลิ้งจะถลายได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่มี กล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับที่จะประคองตัวเองนะครับฉะนั้นแล้วทำช้าๆนะครับยกตัวอย่างผมจะทำให้ดูนะครับ ผมถนัดท่าเท้าชิดนะครับ ทำแล้วครับ ทำช้าๆเนิบๆลงไปแล้วทิ้งตัวลงไปครับอย่างนี้ครับ เก่งไว้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเก่งไว้นานเท่าไหร่ ยิ่งดียิ่งได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เอาให้แบบหน้าอกชิดลงไปเลยก็ได้แต่เวลาเราดึง ลูกกลิ้งกลับมานะเราจะลุกขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วมันถ้าเกิดคนมีกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อหน้าท้องไม่แข็งแรง ตัวก็จะกระแทกลงกับพื้นได้รับบาดเจ็บได้นะครับฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ทำทุกวัน นะครับทำทุกวันได้ กี่ครั้งก็ขอให้ทำทุกวันแล้วเราจะทำได้ดีเองสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ